พันธ์ที่เดินทางมาร่วมกับครับเชิญเลยครับวันนี้
ครับ ขณะที่หัวขบวนอยู่ที่ โรงพยาบาลสวนปรุง
ครับ
หางขบวนอยู่แถววัด เมืองมาง
เมืองบาง
ครับคิดดูว่ายาวขนาดไหนเป็นงานสมพระเกียรติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณอายุเก้าสิบ
ครับ เก้าสิบพรรษา
พรรษาเจ็ดสิบ ครับที่ได้ทุ่มเทงานทุกอย่างเพื่อกิจการพระศาสนา
ตลอดชีวิตของหลวงพ่อหลวงพ่อได้ทุ่มเทเพื่องานพระพุทธศาสนาโดยตลอดนะครับผมเองได้มีโอกาสได้พึ่งบารมีธรรมแล้วก็เป็นเป็นนักเรียนรุ่นแรกของวัดบุพาราม นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นพระครูมงคลศรีละวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ท่านเห็นว่าการศึกษาพระพุทธศาสนามีความสำคัญมากทั้งๆที่ท่านไม่ได้จบเรียน ได้นักธรรมเอกแต่ว่าท่านสามารถสร้างปริญญาธรรมเก้าประโยค แล้วก็ด็อกเตอร์ครับกันหลายท่านปริญญาโทไม่ต้องพูดถึงนะครับปริญญาตรีมากมายก่ายกองลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับนั้น งานที่หลวงพ่อทำขณะนี้พวกเราลูกศิษย์ลูกหาก็จะต้องสานต่อปฏิ ปฏิญาณ ปฏิปทานะครับแล้วก็สานต่องานของหลวงพ่อต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่หลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดหลวงพ่อจะไปบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ตามแนวพระราชดำริของในหลวง
ครับ
ทั่วภาคเหนือ
ครับ
นะครับกองทัพภาคที่สามก็จะนิมนต์ท่านไปบรรยายซึ่งได้ผลอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับก็ถือว่าหลวงพ่อได้ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาตลอดเวลาใน ในชีวิตของท่านหลังจากท่านเกษียณแล้วพระนี่เกษียณอายุแปดสิบปี ครับท่านก็ยังนั่งทำงานท่านก็ยังเวลาท่านพูดท่านก็ยังพูดถึงงานที่ท่านทำ
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระสมถะเรียบง่ายท่านบอกว่า
มีก็ฉันไม่มีก็เฉย
ครับ ครับก็
นี่เป็นภาษิตประจำตัว
ครับ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณมีก็ฉัน
ครับ
ไม่มีก็เฉยนะครับ
เฉย ครับก็เลยหมดความกังวล ครับนี่คือ
ครับ
ปฏิปทาที่เรียบง่ายของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ
ครับ
ซึ่งเป็นพระมหาเถระที่ผมได้มีโอกาสได้พึ่งบารมี ธรรมของท่านในสมัยที่เป็นเณรเล็กๆขณะนั้นเรียนอยู่ที่วัดบุพารามแล้วก็อยู่วัดแสนฝางครับปีที่แล้วก็มีโอกาสได้ส่งตุลงหนอมนะครับที่สุสานหายา
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้โดยความที่พระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัด เป็นพระมหาเถระเพราะฉะนั้นสรีระของท่านจะต้องพระราชทานเพลิงที่นี่ซึ่งเป็นสุสานหลวง
ที่นี่ ครับ
อย่างที่อาจารย์ประสาทได้เรียนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่าเจ้านายฝ่ายเหนือ แล้วก็พระมหาเถระเจ้าวาดวัดสวนดอก
เจ้าอาวาสวัดสวนดอก แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
สามฝ่ายนี้เท่านั้นนะครับที่มีสิทธิ์ใช้สุสานหลวงตรงนี้
ครับ
ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ
ครับก็ทั้งตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบแปดนะครับท่านว่างเวลาไหนก็เรียนเชิญมาส่งสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณนะครับพระมหาเถระที่งดงามด้วยจริยาวัตรงดงามนะครับเมตตาสูงลูกศิษย์ลูกหาเยอะเต็มบ้านเต็มเมืองขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้เวลาหลังจากที่ขบวนอัญเชิญสรีระร่างของท่านมาถึงตรงนี้นะครับเราก็จะอัญเชิญสรีระร่างของท่านขึ้นสู่รถขึ้นสู่นกหัสดีลิงนะครับหลังจากนั้นก็จะมีพระมหาเถระได้วันทาน้อยนะครับในขณะที่วันทาน้อยก็ก็จะขอนิมนต์พระคุณเจ้าลุกขึ้นมาแล้วก็ไปพร้อมกันต่อหน้าต่อหน้าที่นกหัสดีลิงแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านมาพร้อมกันนะครับหลังจากนั้นเราก็เสร็จพิธีจะมีพิธีอีกครั้งหนึ่งก็คือเวลา
ครับ ครับ
สิบเก้านาฬิกานะครับก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาการสวดพระอภิธรรมนะครับวันนี้พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับวันนี้ สิบเก้านาฬิกาเรียนเชิญทุกท่านครับเรามีทุกคืนครับแล้วก็มีทุกวันครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เนี่ย
ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระที่สมถะ วิถีชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรียบง่าย หน้ากุฏิของท่านเนี่ยจะปลูกผักไม้ไส้เครือ เป็นหลัก ผักที่ท่านโปรดที่สุดของหลวงพ่อนะครับทุกเช้าเนี่ย ท่านจะต้องฉันวันละหนึ่งจาน ก็คือผักขาวตอง ผมเคยไปถามท่านว่าทำไมหลวงพ่อ ต้องฉันผักขาวตอง ทุกวันวันละหนึ่งจาน หลวงพ่อบอกว่าหมอดำรงเชี่ยวศิลป์ บอกว่าผักขาวตองเนี่ย มันมีสารในการล้างลำไส้ให้สะอาด จะได้ไม่เป็นมะเร็งลำไส้ นี่คือผมไม่ได้ข้อคิด และสิ่งหนึ่งที่ผมปลูกไว้ที่บ้าน และเวลาออกหน่วยออกเครือ จะต้องมาถวายท่านเป็นรูปแรกก็คือกล้วยหักมุกหรือว่าเมืองเหนือเรียกว่ากล้วยส้ม หลวงพ่อจะชอบมาก จะฉันกล้วยส้มเนี่ยกล้วยส้มนี่ต้องย่างมาเรียบร้อย เวลาเอากล้วยส้มไปถวายท่านทีไรเนี่ยท่านจะบอกว่าเออมันเป็นยาต้องฉันวันละสองแก่นทุกวัน นี่คือปฏิปทาของหลวงพ่อหลวงพ่อจะฉันปลาเป็นหลัก ฉันผักเป็นยาฉันกล้วยน้ำว้าเป็นเครื่องบำรุงเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับเพราะนั้นหน้ากุฏิของท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างของเรื่องความพอเพียงนะครับในฐานะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้ที่นำร่องเรื่องแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมเดินทางจากนครสวรรค์มาอยู่เชียงใหม่ปีแรก แล้วก็เป็นพระรูปแรกที่ผมรู้จักก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระครูมงคลศิลวงศ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด สาเหตุที่ผมรู้จักเพราะว่าผมทำงานให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย พอดีสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเนี่ยจะต้องมาดูงานแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองว่าที่ไหนประสบความสำเร็จปรากฏว่าหมู่บ้านลวงเหนือของอำเภอดอยสะเก็ดได้รับรางวัลที่หนึ่งของสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์ซึ่งเป็นราชทินานามเดิมตอนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดนะครับผมก็ได้รู้จักกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจากวันนั้นจนถึงวาระสุดท้ายจนถึงวันที่หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อปีที่แล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มรณภาพนะครับเพราะนั้นได้เห็นจริยวัตรอันงดงามตลอดของการเป็นเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดของการเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และจนพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่ และก็จนหมดวาระของเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และท่านก็ยังเป็นประธานสภาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ภาพหนึ่งที่อยู่ในกุฏิท่านที่อัดใหญ่มากก็คือภาพที่ หลวงพ่อได้มีโอกาส เข้าไปที่ตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับซึ่งได้มีโอกาสสนทนากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งตอนนั้นพระเดชในหลวงเนี่ยมาทรงงานอยู่ที่ตำหนักภูพิงแล้วก็โปรดให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลศิลวงศ์ซึ่งดำรงตำแหน่งขณะนั้นได้เข้าเฝ้านะครับได้เข้าพูดคุยถึงเรื่องแนวทางในการพัฒนาแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองและเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงผมได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดในเรื่องอย่างนี้เพราะเคยถามว่าทำไมหลวงพ่อเอาภาพนี้ใหญ่มากแล้วก็ตั้งอยู่ในนั้นบอกว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจที่ในหลวงไว้ใจหลวงพ่อให้ช่วยงานทางด้านเรื่องแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจนแม่ทัพภาคที่สามได้นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระวิทยากรประจำภาคสามทั้งสิบเจ็ดจังหวัดในการไปบรรยายทุกจังหวัดในเรื่องของแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ผมมีข้อมูลเพราะว่าได้สัมผัสแล้วก็ไปที่กุฏิท่านเป็นประจำได้พูดคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพราะนั้นหน้ากุฏิท่านเนี่ยจะไม่ปลูกอย่างอื่นนะครับจะเป็นผักเป็นพวกผลไม้นะครับไม้ประดับหลวงพ่อบอกว่าปลูกแล้วมันกินไม่ได้นะครับจะมีฟักแฟงแตงกวาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาดไม่ได้ก็คือ ผักข้าวตอง เพราะว่าอย่างที่ผมกราบเรียนในเบื้องต้นว่าเช้ามาเนี่ยหลวงพ่อจะต้องฉันทุกวัน วันละหนึ่งจานหนึ่งจานพอหมอดำรงเชี่ยนศิลป์นะครับบอกว่าฉันแล้วเนี่ยมันช่วยล้างลำไส้ให้สะอาดจะได้ไม่เป็นมะเร็งลำไส้นะครับอันนี้ก็ได้ข้อคิดจากหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณนะครับวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งสรีระสังขารของท่านนะครับก็จะเข้าสู่มณฑลพิธีอย่างที่อาจารย์คิรินได้แจ้งให้กับสาธุชนได้ทราบว่าทุกอย่างในขั้นตอน เป็นลำดับนั้นอาจารย์คิรินจะเป็นฝ่ายแจ้งให้ท่านว่าจะดำเนินการยังไงให้สมเกียรติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงสติปัญญาทั้งชีวิตของท่านเจ็ดสิบพรรษานะครับในการทำงานให้กับพระศาสนามาโดยตลอดชั่วชีวิตของท่านนะครับ เป็นขบวนที่งดงามแล้วก็ยาวมากในวันนี้นะครับในการเคลื่อนสรีระ มายังวัดสวนดอกพระรามหลวงมณฑลพิธีที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับแต่คิรินมีอะไรเชิญเลยครับขอขอเรียนขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งศรัทธาอยากจะทราบขั้นตอน
ครับ ขณะ ครับขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับขณะนี้ขบวนอัญเชิญสรีระร่างของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ถึงบริเวณหอสมุดนะครับขณะนี้สักสักประมาณสักยี่สิบนาทีจะเดินทางมาถึงที่นี่เพราะคนจำนวน หนึ่งพัน คน คน หนึ่งพัน คนนี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับฉะนั้นขบวนก็จะมาช้าๆหลังจากที่ขบวนมาถึงตรงนี้นะครับขบวนสรีระร่างของท่านก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผ่านตรงนี้แล้วก็จะมี พนักงานของท่านครูบาวัดเกาะกลางนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ทำนกหัสดีลิงนะครับก็จะอัญเชิญสรีระร่างของพระเดชพระคุณขึ้นสู่นกหัสดีลิง
นกหัสดีลิงครับ
ให้เสร็จสิ้นทั้งหมดนะครับพวกเราก็อยู่ในอาการสงบก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเสร็จพิธีอัญเชิญสรีระร่างของท่านขึ้นสู่นกหัสดีลิงเรียบร้อย ก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายนะครับลุกขึ้นไปล้อมนกหัสดีลิงนะครับพวกประชาชนทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะมาพร้อมกันเดินออกมาจากประรำพิธี
ครับ
นะครับแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะวันทาน้อย
ครับ
สรีระร่างหลังจากนั้นก็จะเสร็จสิ้นพิธีในช่วงนี้นะครับ
อ๋อครับ พิธีไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่ว่าเมื่อ
ครับ
นำสรีระหลวงพ่อขึ้นสู่นกหัสดีลิงเสร็จพระเถรานุเถระพระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะไปล้อมอยู่ที่รอบนกหัสดีลิง ต้องงดใช้เสียงเพราะว่า เอฟ สิบหก กำลังบินผ่านนะครับ
ขออนุญาตอาจารย์ประสาท
เชิญเลยครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รับทราบ ดังที่ท่านอาจารย์กรินกินคงท่านอาจารย์ประสาทสุขเกษม จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ได้ประชาสัมพันธ์ไปว่า ทุกวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไป